There's sunrise in your eyes, the shining way of my eye. The were the first time that we met. How could I forget it? You pull my hand up the hollow, and then you leave me and back in the snow. Why does fate make us fall apart? We can't live forever. When the stars light, I pray these memories won't fade. 'Cause I believe one day we will meet
เออ ซันครับ
again.
เดี๋ยวพ่อลินมาเห็นนะครับ
ก็พี่คิดถึงลินนี่ ไม่เจอลินสามสี่วัน พี่เหงามากรู้ไหม แล้วลินรู้ไหมว่าพี่นอนคนเดียวอะ ว้าเหวมากเลยนะ หายงอนพี่นะครับนะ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 
พี่ซัน
นะ หายงอนพี่เถอะจะได้กลับไปนอนด้วยกัน
อืมหายงอนยังนะ
ลินครับหายงอนเถอะนะนะครับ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 นะ งั้น พี่สัญญาว่าต่อไปนี้พี่จะบอกลินทุกเรื่อง นะนะครับนะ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 
โอเคครับสัญญา หายงอนแล้วก็ได้ครับ
งั้น เริ่มจากเรื่องแรกก่อนเลย คือ พี่แอบ ดูลินตอนอาบน้ำ ตอนเดทแรก ตอนนั้น มันก็ตื่นขึ้นมา เหมือนตอนนี้แหละ
พี่ซัน ไม่ต้องบอกลินทุกเรื่องก็ได้ครับ เอาแค่เรื่องสำคัญสำคัญก็พอแล้ว
ก็พี่อยากบอกลินนี่นะ
พี่ซันนอนได้แล้วครับเดี๋ยวลินต้องรีบกลับห้องแล้วพ่อลินเดินตรวจห้องลินทุกสองชั่วโมงเลย
นี่จะสองชั่วโมงแล้วนะลิน
งั้นลินต้องรีบไปแล้วนะครับพี่ซัน ผมพาเองได้ใช่ไหมครับ
ลิน
ครับ
พี่มีอีกเรื่อง
อะไรครับ
ฝันดีนะครับ
พี่ซันเนี่ยนะ เล่นทีเผลอตลอดเลย ฝันดีครับ
ฝันดีครับ
ผมเองเลย ไปแล้วนะครับ
โอ้ย ปวดหลังจังเลย ได้นอนเตียงลินคงจะดี